สวัสดีครับ พบพ้อกันกับช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับ มื้อนี้มาต่อนกครับทางโซนบันดงหวายพี่ละ มาคนเดียวครับผม ท่านล่องกับไปทางสกลพุ่นไปธุระ เสียนล่องกับพาแม่เขาอุดร จานสมพรก็ยาก ก็เลยมาคนเดียวครับ เออใกล้ที่เที่ยงแล้วล่ะครับ ไม่แรกบ่มีหยังครับไม่สองมาใส่ไว้นี่โคกนี่ นี่อยู่อุ้มก่อไผ่นี่ครับต้นทม เสียงเจ้าเพชรผู้ไทยคู่กอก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 สามสี่ชุดแล้วหยุดเลยครับ คือจังบ่ได้ยินเสียงนกปลาตอบแต่ว่าตัวหนึ่งขันอยู่พี่ มันยังไดหรือมันเศร้าหรือยังไดเพิ่นทายขนครับ เอาเข้าพเนียดมาบัดขนหางบรลุดขนปีกบรลุดอีก เอาย่างไปเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ หมานบ่หมานครับเพิ่นเศร้าคู่แล้วครับเดี๋ยวนี้ เฮียกขึ้นอีกสองค่ำแล้วก็เศร้าเลยครับ เป็นจังไดเนาะเนาะ พุ่นนกมันขันอยู่พุ่นครับตีนปลาทั้งพุ่น บ่มีหม่องใส่ครับเป็นดอนครับนี่ ขี่รถลุยเข้ามาโคก โคกเขาเจ้าเลี้ยงควายครับ เป็นจั่งใดคือคู่กอกกอกแล้วก็เศร้าครับแล้วก็มาเรียกสองสามคำ แล้วก็เศร้าอีก นกลงดินครับ นกลงดินบินออกไปแล้วตัวหนึงครับ โอ้ยเรียบร้อยครับอาจารย์ แต้มแรกมาแล้วครับ แป๊บเดียวครับ ตัวหนึ่งลงขี้ดิน โอ้ ประมาณสามสิบนาทีครับผม นั่น ดินตับตับอยู่นี่ กับเจ้าเพชรภูไทย ขนาดทายขนเพิ่นลงกับเล่นให้อยู่ครับ เอา นี่ครับผม บินเดียวครับมือนี่ หมานอยู่ครับ แต้มแรกเนาะแปะเทียงแล้วครับนี่ ไม่ที่สองเดี๋ยวผมมาลงมาครับ เบิ้งโตตนน้ำเพิ่นครับมือนี่ เบิ้งครับพี่น้องเอ้ย นกกาเว้าครับ คู่ใส่นกกาเว้านี่บ่ หรือมันคู่ใส่นกเขาเหรอนกกาเว้าเขามาเลย เหยียบ มิดจักบาทเดียวเลยครับ โอ้ย ที่ขันให้ผมบ่บานแห้งมาไก่ที่บ่ได้เมื่อซะบ่ เอ้าเดี๋ยวใส่เบิ่งอีกก่อนครับมันสิขันให้บ่บานนี่ บ่ขันเลยซวยเลยผม โอ้ยมาบ่ได้มา อ้าวเอ้ย แนวบ่อยากได้ไหม